ครอบครัวเก่าบูบูสามีตุ๊กกี้เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรนักแสดงตลกสาวอารมณ์ดีที่มักจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับใครหลายๆคนสำหรับตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือตุ๊กกี้ชิงร้อยซึ่งเจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานมีทั้งข่าวด้านลบและด้านบวกมากมายเลยทีเดียวแต่เธอก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้งเพราะว่าได้กำลังใจดีๆจากคนรอบข้างแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเธออยู่ตลอดหากย้อนกลับไปในช่วงที่ตุ๊กกี้ได้แต่งงานกับสามีหนุ่มบูบูกำธรโพน้ำคำก็จะมีอยู่ๆมีข่าวมาว่าสามีของเธอนั้นเคยมีภรรยาและมีลูกมาก่อนแล้วในขณะที่มีสาวคนนั้นได้ออกมาประกาศว่าเธอเป็นแฟนเก่าของสามีตุ๊กกี้ด้วยความที่ว่าคบกันสมัยวัยรุ่นและฝ่ายชายก็ได้ขอแยกไปหาทุนที่อื่นทำให้เริ่มห่างๆกันจนกระทั่งเลิกลาในที่สุดแถมมีลูกชายด้วยกันแล้วหนึ่งคนก่อนจากนั้นนั้นลูกชายก็ได้ติดต่อพ่อไม่ได้กระทั่งไม่ได้ส่งลงทุนรายเดือนมาให้เหมือนแต่ก่อนทำให้อดีตภรรยาไม่พอใจที่เธอต้องรับผิดชอบเพียงคนเดียวหลังจากที่กลายเป็นกระแสดราม่าออกมาตุ๊กกี้ก็ได้เผยว่าเธอไม่ได้คิดอะไรมากพร้อมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีทั้งยังบอกสามีให้ไปทำในสิ่งที่ถูกต้องประมาณเรื่องที่พลาดในอดีตก็ควรแก้ไขให้กำลังใจทุกฝ่ายสามีบอกรับผิดชอบอยู่เป็นตกลงระหว่างเขาและแม่ของน้องให้เดือนละ สามพัน ซึ่งหลังจากนี้หากต้องการเพิ่มก็จะให้หลังจากเลิกกับอดีตภรรยาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยทำให้ไม่ค่อยผูกสัมพันธ์กับลูกชายการออกมาให้ข่าวในครั้งนี้ลูกชายเพียงอยากได้ความรักจากพ่อและได้กอดพ่อบ้างขอค่าใช้จ่ายเดือนละแค่พันห้าพันเท่านั้นเมื่อลูกสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วเลี้ยงดูแลต่อไปก็จะไม่รบกวนอีกแล้วยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ